คือผมเข้าใจคนเราไม่ชอบผมก็ได้ฮะ จะเกลียดผมก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่พอดีผมใช้ชีวิตเพื่อคนที่ผมรัก ผมทำเพื่อคนที่ผมรัก ผมว่ายน้ำเพื่อคุณหมอคุณพยาบาล ทั้งไทยและลาวที่ผมรัก ผมได้ยินผมรู้จักแม่น้ำโขงมาตั้งแต่เด็กนะฮะ แต่พอดีวันหนึ่งผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่นั่นแล้วมีชาวบ้านมาบอกผมว่าโตโน่ได้ยินว่าเคยว่ายน้ำช่วยไอ้เต่าทะเลตอนตอนวันแม่เนซี มาช่วยที่นี่หน่อย ผมจะบอกว่าครับสู้ๆนะคุณยาย แล้วผมก็กลับไปก็ได้ครับ ให้กำลังใจเท่านั้นก็ได้ไม่ไม่ก็ไม่ผิด แต่พอดีผมแค่มองว่าผม ผมพอจะทำอะไรเพื่อพวกเขาได้บ้างแค่นั้นเองครับ ไม่ได้คิดว่าทำไปแล้ว คนจะมองผมแบบไหน ผมคิดแต่ว่าผมทำแล้วพวกเขาได้อะไร เลยไม่ได้ มันเลยไม่ได้มีปัญหาสำหรับผมฮะ มันไม่ใช่ปัญหาของผมด้วยสำหรับคนที่จะ ไม่พอใจหรือว่าที่จะไม่เข้าใจ ขอแค่ทุกๆคนมาช่วยกันดีกว่า